สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับจะมีอะไรมาอัปเดตแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสักเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับเวทีฝรั่งเศสที่น้องลิซ่าของเรานั้นขอพูดรวมๆไปเลยละกัน <laughs> ที่น้องลิซ่าของเรานั้นจะไปแสดงในวันที่ 26 แต่ว่าจะฉายให้คนไทยได้เห็นในประมาณวันที่ 27 อย่างที่ว่ากันไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ โดยล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างที่น่าสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวเพื่อนๆ เมื่อมีคนเนี่ยเขารวบรวม IG Story ของเหล่านักเต้นตัวตึงจาก 2 ค่ายของเกาหลีนั่นเองจ้า ไม่ว่าจะเป็น YGX หรือจะเป็นในส่วนของ Pheromone Dance Crew นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า 2 ค่ายนี้นั้นมีแต่นักเต้นคุณภาพที่หลายๆ บริษัทในเกาหลีนั้นก็มักจะจ้างไปนู่นไปนี่ที ดึงตัวกันไปดึงตัวกันมานะจ๊ะ ซึ่งรวมถึงในครั้งนี้ที่น้องลิซ่าของเรานั้นแอดคาดเดาว่าน่าจะเป็นการดิวส่วนตัวของตัวเองด้วยนั่นเองที่บอกว่าบินไปที่ปารีสกันเป็นหลายคนเลยทีเดียว นับรวมๆกันแล้วที่เห็นในสายตาของเรานะจ๊ะก็ประมาณ 6-7 คนนะเพื่อนๆนะก็ยังไม่รวมว่าคนอื่นที่อาจจะมีคนไปอีกไหม คนที่ไม่ได้อัพ IG Story ก็อาจจะมีด้วยในรอบนี้ที่ไปด้วยกันก็มารอลุ้นกันต่อไป เพราะว่าแอดคิดว่าสัญญาณนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่า Money ของน้องลิซ่าที่ขึ้นเวทีการกุศลในครั้งนี้น่าจะมีการเปลี่ยนหรือมีการคิด pattern ใหม่ๆ มีการ create อะไรใหม่ๆ ขึ้นมาอย่างแน่นอน ด้วยความที่ว่าเป็นเวทีการกุศลแล้วนั้น จะมีการแสดงแบบไหนอะไรยังไงกับเพลง Money แล้วก็ลาลิสาที่แอดเนี่ยเคยบอกไปแล้วว่า 2 เพลงนี้มีโอกาสทั้ง 2 เพลงที่จะแสดงบนเวทีในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ Money เพลงเดียวใช่ไหมล่ะก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างที่แอดคาดหวังไหมว่าน้องลิซ่าอาจจะเอาลาลิสาของเราไปแสดงบนเวทีผสมกับ Money แต่ว่าถ้าเกิดเอาลาลิสาไปแล้วแต่งชุดไทยด้วยอะไรอย่างนี้ คืออาจจะเป็นอะไรที่ว้าวซ่ามากๆก็ได้ อันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงก็คือตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะ ก็คือในส่วนของช่อง French TV นะจ๊ะที่เขาออกมาทำการปักหมุดเป็นที่เรียบร้อยว่าจะมีการถ่ายทอดสดในประเทศไทยในอีก 3 วันข้างหน้าเพื่อนๆเอ้ยในวันที่ 28 มกราคมที่จะถึงนี้ประมาณตี 2:40 เอ๊ะแอดจำวันผิดเหรอนึกว่า 27 เอา 28 นะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเวลาเราเข้า YouTube Thailand ใช่ไหมมันก็จะขึ้นเวลาที่แน่นอนให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดกระดิ่งติดตามกันไว้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ซึ่งในรอบนี้ที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อคลิปเพื่อนๆ เขาเนี่ยเขียนนู่นเขียนนี่เขียนนั่นแต่ชื่อคนที่นำมาคนแรกก็คือน้องลิซ่าเดส blackpink ของเรานะจ๊ะ เอ้า เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่สาวไทยตัวเล็กๆของเราได้เป็นชื่อแรกในการที่เขาเนี่ยโฆษณาให้กับเวทีของเขาในรอบนี้นั่นเองนะจ๊ะ ปรบมือสิจ๊ะรออะไรไม่ไหวแล้วหนึ่ง พอตอนที่เขาพิมพ์ชื่อเขาก็ต้องนึกแล้วก็วิเคราะห์กันก่อนว่าเอ้ยเอาชื่อใครก่อนดีนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็นึกถึงชื่อน้องลิซ่าของเราด้วยความน่ารักด้วยความทรงเสน่ห์ในตอนตีนั้นก็เลยบอกว่าต้องพิมพ์ชื่อน้องลิซ่านิดนึงอะไรก็ว่าไปเพื่อนๆไม่ลูกรักยังไงไหวก็เพราะว่าไปเดินคู่กับสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสกันแล้วก็ต้องให้น้องลิซ่านั้นมาอยู่คนแรกใช่ไหมอะไรอย่างงี้เอ้ยยิ่งรู้แบบนี้เรายิ่งภูมิใจในตัวน้องลิซ่ามากขึ้นแต่รอดูโชว์มากกว่านะจ๊ะลูกสาวของเราโอ้ยตื่นเต้นไม่ไหวแล้วจ้า ยังไงคลิปนี้เนี่ยก็มาฝากกันประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะไปกดติดตามกดไลค์แบบว่า engagement engage ใจนะจ๊ะไม่ว่าจะมีศิลปินกี่คนก็ไปสนับสนุนกันได้ในรอบนี้แต่ขอลำเอียงไปที่น้องลิซ่าของเราสักหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะพอโชว์ในรอบนี้เนี่ยแอดว่าต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆนอนๆเลยนะรอดูชุดรอดูลุคกันก่อนเลยเนาะเพื่อนๆอ่ะก็หวังว่าน้องลิซ่าของเราจะมาปล่อยภาพโยโย่บทเหมือนตอนที่ Crazy Horse ก่อนขึ้นเวทีมาปล่อยภาพตรงโซฟาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ก็ได้ขอก่อนสักนิดนึงก็ยังดีนะจ๊ะเพราะบางคนอาจจะไม่ได้ตื่นในช่วงตีสามตีสองได้ไหวนะจ๊ะแต่เดี๋ยวแอดเนี่ยจะตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็ตื่นให้เองจ้าเดี๋ยวเอาภาพมาฝากนะเพื่อนๆนะอ่ะยังไงคลิปนี้ไปกันก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีเด้อ